นี่จะจีอาตู นี่ กิยู กิยูนี่คือ เกเก ตะเกียวเกโก ตะกาดูตา เนี่ยก็ อะไรจ้า
ไหน
บ๊ายบายจ้า
ไหนกิยูไหนกิยู
นี่กากิยูกะ
เซนิสึ
เจนี่กะ
อิโนสุเกะ
นี่กะเก
ชิโนบุ ทันจิโร่ สุดท้าย เนซึโกะ
สวัสดีค่ะวันนี้ก็อยู่กับช่อง Grace Fresh TV วันนี้ น้องเฟยกับน้องเกรซจะมารีวิวโมเดลดาบพิฆาตอสูรนะคะ ใน ทันจิโร่ดาบหาย มีโมเดลทั้งหมด 6 ตัวนะคะ ทันจิโร่อิโนสุเกะเซนิสึเนซึโกะชิโนบุจิโย นะคะมี6 ตัว
Okay.
นี่ค่ะดาบพิฆาตอสูรนะคะ เดี๋ยวเราจะไป เล่นกันเลยค่ะ เอาตัวไหนกันเอา ชิน คนละสองตัวนะคะเนสึกับเนซุโกะคู่กันอันนี้อะต่อสู้กันอะเตวอะเตว โอเคแหวน
หากายเร
ใส่พลังกับกัน็
ว
มาต่อสู้กันเอาแต่ทันจิโร่ไม่เป็นไรสู้ก็ได้เต้วเต้วเต้วเอือ ใช่แล้ว
ไป
ขนาดนี้
เกโก
ไปนี่สกุจังไม่ต้องไปหาไอเซนิสึนะ ไปเซนิสึหายไปกันเธอชิโรบุ ไป
ไง กาจ้า
จียูเดี๋ยวฉันบินไปนะเดี๋ยวฉันไปรอข้างแม่น้ำนะโอเค เดี๋ยวทันจิโร่เดี๋ยว ไปชมวิวด้วยกันไหม เพื่ออันนี้ก็ตายอีกเอ้ยอันนี้ก็นอน
แล้ว
ชิว ทำไมนะไป
ทันจิโร่
ตุ๊กลืมไปว่ามัน
เนซึโกะ
โอเค อาปติอาปติตีตีนะ จียูชอบมากเลยอ่ะ
อันเจอก็มาก
โอ้โหจะอยู่สวยมากเลยค่ะนี่
เจอก็มากอ่ะ
ชิรุ
แล้วค่ะ
จะอยู่ ตันจิโร่ ตันจิโร่อิโนสุเกะมา อาดาดาปัด นี่ซิกแพค ซิกแพคสวยนะคะ ถ้าใครอยากได้ก็ ถ้าใครอยากได้ซิกแพคก็ ออกกำลังกายเอานะหรือว่าจะวาดเอาก็ได้ วาดเอาแล้วก็ทำให้มันเป็น เนียนเนียนกันนะคะ มาเดี๋ยวเรามาเล่นดำทันจิโร่เป็นอสูรเนซุโกะจะถอดไม้ไผ่แล้วมันจะเป็นอสูร แล้วพี่จะเอาดีก่อนแล้วไม้ไผ่เนซุโกะก็เลยตกน้ำ มาเราไปเล่นกันเถอะ
เราไปเล่นกันเลย
เอาเนซุโกะมาเล่นด้วยเหรอไม่เป็นไร
เจโย
เนซุโกะไม่เล่นด้วยป้าเดี๋ยวเรามา โอน้อยออกกัน เดี๋ยวเรามาโอน้อยกับอันกัน มาชิโนบุวะเอา จะถอดทำไมเนี่ยอ่ะชิโนบุไม่อยู่เลย
อยู่ว่าอยู่เลย ไปหาอะไรกัน หาอะไรกัน หาอะไร หาอะไรกันเดียว้
รอไม่ได
หาเรื่องกันว่า จ้าจ้า ตายเยอะ
น้อยออกปะไปเล่นซ่อนแอบกันเถอะ ไปแอบกันนะใครเป็นชิโร่เป็นปะ ไป นับเลยหันหลัง โอเค อังเกตเราไปตัวสองตัวแล้วพี่เอาไม้สองตัว แอบข้างใต้ ไปหาแล้วนะหาแล้วนะเอ๊ะไอ้มิติดไม่เป็นไร
เนซุโกะไม่เล่นซ่อนแอบด้วยเหรอ
ใช่เนซุโกะเพราะว่าเนซุโกะกำลังจะเอาไม้ไผ่ก็เลยจะตกน้ำ เอ๊ะเสียงอะไรอะไปก่อนเลย เสียงอะไร พี่ทันจิระโอ้น้อง สาวด้วยหน่อยไปกันนะจิ้วไปช่วย ไปไกลจ้า ไป อุ้ย แฟนมัน
จ้าเจ๊
โอ้ย
จึงจึง
ปังปังปัง
จึง จึง
เอ๊ะไม่ไผ่อยู่ไหนเดี๋ยว เดี๋ยวฉันไปตามให้นะเดี๋ยวฉันไปตามให้ฉันบินได้นี่ไงนี่ไงไม้ไผ่นี่ไงไม้ไผ่ อ่ะไม้ไผ่ โอเค โอเคตันจิโร่ปัง โอ้ย ตัวที เนสกุจัง หนึ่งสองสามเนสกุจัง เด่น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  ทันจิโร่บายบายค่ะคลิปนี้น้องเฟซกับน้องเกดขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย ร้อนมากเลย
กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ